พวกเราลุกขึ้นเดินสัก สิบห้านาที ยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กลับไปพักผ่อน เดินสบายๆ เดินเล่นๆนะ ทำเล่นๆแต่ทำจริงๆใช่ไหมคำของ หลวงพ่อเทียนทำเล่นๆแต่ทำจริงๆทำเล่นๆก็คือทำแบบสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย แต่ทำจริงๆคือทำให้ต่อเนื่อง เออทำเล่นๆแต่ทำจริงๆเห็นไหมคำของครูบาอาจารย์ ไม่พักไม่เพียรทำแบบเต่า ทำไปเรื่อยๆแบบสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย ระหว่างเดินเราก็อยู่กับจิตว่างของเราไปด้วยพร้อมๆกัน ทำให้เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติมีสองฝั่ง ส่วนใหญ่เราก็ที่ผ่านมาเราไม่รู้จักฝั่งพ้นทุกข์เรารู้แต่เห็นเห็นแต่ฝั่งทุกข์อยู่กับฝั่งทุกข์แต่ปัจจุบันเรารู้แล้วว่ามันมีธรรมชาติฝั่งพ้นทุกข์เมื่อเราอยู่กับฝั่งพ้นทุกข์เราจะเห็นทั้งฝั่งพ้นทุกข์และฝั่งทุกข์พร้อมๆกัน แต่ตอนที่เราอยู่กับฝั่งทุกข์เนี่ยเราเห็นแต่ฝั่งทุกข์ฝั่งเดียวไม่เห็นฝั่งพ้นทุกข์เวลานี้เราเห็นธรรมชาติฝั่งพ้นทุกข์ด้วย ก็คือตัวจิตว่างจิตนิ่งจิตเฉยที่เราอยู่ขณะนี้เนี่ยมันอยู่ฝั่งพ้นทุกข์แล้วมันก็กลับมาเห็นฝั่งทุกข์ก็คือเห็นรูปนามขันธ์ห้า ที่มันเดินอยู่ที่มันไม่ใช่เราเนี่ย นะในขณะที่จิตตัวนี้มันหลุดเป็นอิสระ นะจากขันธ์ไปแล้ว นะเจโตวิมุตติ นะ แล้วก็กลับมาเห็นรูปนามขันธ์ห้าไม่ใช่เรา เป็นปัญญาวิมุตติ แต่สำหรับเจโตวิมุตติของเราดูซิว่าญาณเราจะอยู่ขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังญาณ นะถ้ากำลังญาณเรา นะมันมีกำลังแข็งแรงเต็มที่มันก็ขาด เออออกจาก นะ ขาดออกจากขันธ์อย่างสิ้นเชิง นะไม่กลับไปเกาะติดกันอีกแล้ว ฝึกค่ะ ฝึก จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ฝึกจิตตัวไหนฝึกจิตตัวใน ฝึกจิตในเราจะได้ทั้งในและนอก เราจะได้นอกด้วยกลับมาโดยอัตโนมัติเลย ที่ผ่านมาเราฝึกแต่จิตในจิตนอก นะเรามัวไปขัดเกลาพยายามไปขัดเกลาวิญญาณขัดเกลาจิตนอก ขัดเท่าไหร่ยังไงก็ไม่สำเร็จนะยังไงก็ไม่พ้นทุกข์เนี่ยตอนนี้เรารู้แล้ว นะวิธีที่จะไปพ้นทุกข์ได้หาจิตในให้เจอจิตตัวเนี้ย จิตที่เรากำลังอยู่ในขณะนี้ ลองเดินทิ้งขันธ์ อืม ตามที่เราชอบเลยค่ะ เราจะเดินทิ้งขันธ์หรือจะเดินเห็นสองฝั่งก็ได้ เอาที่เรารู้สึกสบาย บางคนเดินอยู่กับจิตว่างแล้วมันเบาสบาย พอเบาสบายแล้วมันจะเดินได้ยาวนานเลย บางคนเดินเป็นชั่วโมง บางทีครูเนี่ยเดินเพลินเดินเป็น สี่สิบห้า นาทีชั่วโมงหนึ่ง ไม่รู้ตัวเลยนะ อืม เดินแล้วมันอยู่กับจิตว่างแล้วก็ทิ้งขันไปเลย นะ ไม่แบกแล้วขัน ขันห้าเป็นของหนักเน้อ จะแบกมันไว้ทำไม ทิ้งมันไปเลย นะ เรามีที่อยู่ใหม่ เป็นที่ที่ปลอดภัยสูงสุดและเป็นอิสระอย่างที่สุด อยู่ตรงนั้นไปเลย อยู่กับจิตว่าง จิตนิ่ง จิตเฉยของเราแบบสบายๆ ไหม เราสามารถทรงตัวอยู่ได้ หลุดเป็นเอกเทศออกมาจากขันธ์ แล้วกลับไปเห็นขันธ์ทำงานอยู่ อืม เราจะเห็นเขาแบบตั้งใจดูสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือทิ้งไปเลย อยู่กับจิตว่างอย่างเดียวก็ได้ เลือกเอาที่เราสบาย ข้อดีของการเดินจงกรมก็คือ มีเกิดสมาธิตั้งมั่น นะ ได้สมาธิทั้งตัวนอกและตัวใน นะ ได้กายคตาสติ แล้วก็ขณะเดียวกันก็เดิน วิปัสสนาไปด้วยในตัว ได้ทั้งสมาธิตัวนอกด้วยตัวในด้วย นะ ตัวในมันมีสมาธิอยู่แล้ว ตัวนอกเราก็อยู่กับตัวขันธ์ นะ วิญญาณมันก็ตั้งอยู่กับขันธ์นะ มันไม่แลบออกไปคิดไปอะไรต่ออะไร มันก็อยู่กับขันธ์ นะส่วนตัวในมันก็มีสมาธิเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้ก็คือมีสมา การเดินเนี่ยมันจะทำให้เกิดสมาธิตั้งมั่นได้ง่าย ข้อที่สองก็คือทำให้อาหารย่อยง่ายเพราะฉะนั้นหลังอาหารเนี่ยนะเรามาเดินจงกรมสักห้านาทีสิบนาทีนะเออมันจะทำให้อาหารเราย่อยง่าย นะ ทุกๆมื้อกลางวันเนี่ยถ้าเราอยู่ที่ทำงานก็หาเวลานะ <coughs> พอทานอาหารเสร็จเนี่ยนะเราก็หาที่เดินจงกรมสักห้านาทีสิบนาที นะช่วยได้เยอะนะเออเพราะฉะนั้นทำให้หนึ่งสมาธิตั้งมั่นสองอาหารย่อยง่ายสามสุขภาพแข็งแรง นะมันทำให้การเผาผลาญนะอาหารในตัวน้ำตาลเนี่ยนะใครที่ทานอาหารแล้วก็มาเดินเนี่ยทำให้น้ำตาลมันเผาผลาญได้เร็ว สุขภาพแข็งแรงข้อสี่ทำให้อดทนต่อเดินการเดินทางไกลข้อห้าอันนี้สำคัญทำให้เรามีความเพียรมาก เวลาเรานั่งแล้วเราสบายบางทีขี้เกียจหรือนั่งแล้วหลับไปเลย นะสบายมากๆก็หลับไปเลยครูเห็นนะผู้สูงอายุหลายคนนะแม้กระทั่งครูเองเนี่ยเวลานั่งเนี่ยเวลานั่งทิ้งขันเนี่ย นะเดี๋ยวสบายมากๆเนี่ยบางทีเผลอหลับไปเลยก็มี นะฮะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการเดินนะเดินเนี่ยมันใช้มันต้องใช้ความเพียรเยอะมากกว่านั่ง เนี่ยข้อดีของการเดินจงกรม นะ ได้สมาธิแล้วก็ได้ความเพียรเยอะ จิตตั้งมั่นได้ดี มีสมาธิ พระพุทธเจ้าท่านก็ยังเดินจงกรมท่านก็นั่งสมาธิของท่าน อืมพระสารีบุตรเนี่ยนะท่านก็เดินจงกรมนั่งสมาธิและครูเห็นครูบาอาจารย์อย่างที่เล่า นะถึงท่านจบแล้วถึงท่านนะเป็นอรหันต์แล้วก็ตามท่านก็ยังปฏิบัติมีปฏิปทาปฏิบัติในรูปแบบอยู่ กลับเข้าที่นั่งค่ะ